สี่ ผลไม้ล้างสารพิษช่วยดูแลเด็กผู้หญิงและผู้สูงอายุ สารพิษเล็กๆในอาหารและชีวิตประจำวันเราสะสมจนร่างกายรับไม่ไหว วันนี้เรามีเคล็ดลับง่ายๆช่วยล้างสารพิษที่ใครก็ทำได้เพียงแค่เลือกสีผลไม้ธรรมชาติที่มีฤทธิ์ช่วยดีท็อกรับรองสุขภาพดีขึ้นแน่นอน แอปเปิลเต็มไปด้วยไฟเบอร์ และสารเพคตินที่ช่วยดักจับสารพิษในร่างกายลดการสะสมของโลหะหนักในเด็ก และผู้สูงอายุทานง่ายแถมยังสดชื่น ฝรั่งอุดมไปด้วยวิตามินซีสูงเพิ่มภูมิคุ้มกัน ช่วยขจัดสารพิษออกจากเซลล์เหมาะมากสำหรับคุณผู้หญิงที่อยากดูสดใส และมีพลังทุกวัน มะละกอมีเอนไซม์พิเศษช่วยกระตุ้นการย่อยอาหารตกค้าง ในลำไส้จะถูกขับออกลดการเกิดสารพิษสะสมทานประจำชีวิตเบาสบายขึ้นได้เลย น้ำมะพร้าวช่วยล้างสารพิษในระบบต่างๆของร่างกายช่วยฟื้นฟูเซลล์ที่อ่อนล้า โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุที่ต้องการความสดชื่นทานวันละแก้วก็พอ อย่ารอให้สุขภาพพัง ทดลองเพิ่มผลไม้เหล่านี้ ในมื้อโปรดของคุณ และครอบครัวแล้วคุณจะรู้สึกถึงพลังงานที่เพิ่มขึ้นในไม่กี่สัปดาห์แชร์คลิปนี้ต่อให้เพื่อนๆแล้วมาดูแลสุขภาพไปด้วยกัน